จะเพียงไรสู้เข้าไปไม่เคย
เรามาเรียกร้องแบบอารยะขัดขืน
ออกไป ออกไป ออกไป
วันนี้มวลมหาประชาชน เรามาร่วมสร้างประวัติศาสตร์
เราจะสร้างประเทศไทยด้วยมือของพวกเรา
และที่ระบอบทักษิณ ยังมีฤทธิ์มีแรงอยู่ได้ เพราะพี่น้องข้าราชการ ยังยอมเป็นเครื่องมือของระบอบทักษิณเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ออกมาอยู่ฝ่ายประชาชน เราจะปฏิบัติการ ยึดกระทรวงการคลัง ผมจะไปดูว่าทำยังไงให้มันทำงานไม่ได้ อย่างนี้เขาไม่บอกใครกันหรอก เหมือนที่จะมายึดที่นี่ก็ไม่บอก